เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้าม central salaya
นี่เลยคันนี้เลยนะเพื่อนๆนะ Nissan X-Trail นะครับ สองจุดศูนย์ วี นะครับ ตัวไฮบริดนะฮะ เป็น โฟร์ wheel ด้วย ขับ สอง ก็ได้ ปรับขับ สอง ก็ได้ขับ สี่ ก็ได้นะครับผม ราคา ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน นะฮะ ป้ายแดงล้านห้ากว่านะ วันนี้ตกไปล้านหนึ่งเหลือ ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน ไมล์วิ่งแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน กว่าโลนะครับผม ครับ คันนี้ได้สีดำสวยเดิมเดิมเลยนะครับ สวยเดิมเงาแวบแบบนี้นะฮะ สีเดิมๆของเขาเลยนะครับ แล้วก็ได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับ คันนี้ได้ออปชั่นครบๆเลยนะฮะ เป็นตัว V นะฮะ เป็นตัว โฟร์ wheel นะครับ แล้วก็ได้เครื่องยนต์ไฮบริดด้วยนะครับ นะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆ ภายในได้เบาะหนังนะครับ กว้างๆแบบนี้เลยนะครับ Nissan X-Trail นะครับ สวยจริงๆเลยนะครับ ภายในสะอาดมากๆ ข้างหลังกว้างขวางมากๆนะครับ แล้วก็ประหยัดสุดๆไปเลยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นไฮบริดนะฮะน็อตยึดฝากระโปรงไม่ขยับเลยนะครับ เดี๋ยวขอดูข้างหลังนะ
นะไฮบริดป่ะครับเนี่ย
ไฮบริดครับผม ตัวนี้เป็นไฮบริดเลย
ตัวนี้ตัวโฉมใหม่เลยนะ
อ่า
ท้ายเลยนะ
ได้เป็นโฉมสุดท้ายเป็น
แล้ว
อ่า เป็นโฉมใหม่ตัวสุดท้ายไม่ผลิตแล้ว แต่ได้เป็นโฉมปัจ
พวงมาลัยพวงมาลัยเป็นรุ่นตัดตัดล่างแล้ว
ใช่ครับ
พวงมาลัยตัด
หลังเดิมจากโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ให้เพื่อนดูเพื่อนดูใกล้ๆใหม่กริบเลยนะครับ ไม่ ไม่ช้ำเลยนะครับ ไม่ลอกไม่ขาดเลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยเพื่อนๆนะครับ น้องๆป้ายแดงเลย แล้วได้แอร์หลังด้วยนะครับ เพื่อนๆได้แอร์หลังด้วย ผ่อนนะฮะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์นะ ผ่อนผ่อนสี่ปีอยู่ที่หมื่นสามนะ นะครับ ผ่อนห้าปีอยู่ที่หมื่นหนึ่งผ่อนหกปีอยู่ที่เก้าพันเก้าผ่อนเจ็ดปีอยู่ที่เก้าพันหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้พวงมาลัย multifunction เป็นพวงมาลัยโฉมใหม่นะฮะเป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับผม ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันกิโลแท้ๆนะครับ ตัวนี้ได้ navigator ด้วยนะครับผม นะครับ โอ้โหครบๆเลยนะครับ ครบสุดๆไปเลย นี่นะแล้วมีปุ่ม four wheel นะฮะสามารถขับขับ ขับสองขับสี่ปรับ auto ได้นะครับ ครับผม นะครับ ตัวนี้รู้สึกเกียร์เจ็ด speed ด้วยนะ แอร์เย็นมากๆเลยนะ เป็นแอร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ได้ push start นะครับเพื่อนๆ โอ้โห สมบูรณ์เพียบพร้อมแบบนี้มาจัดกันได้เลยเคแนะนำเลยนะครับ Nissan X-Trail Hybrid โฟร์ Wheel นะครับ ตัวนี้เป็นตัว โฉมปัจจุบันแล้วนะครับ เป็นตัวท้ายโฉมปัจจุบัน คันนี้เพิ่งเข้าเลยนะ เคให้ดูสดๆแบบนี้เลยนะ ห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ เพิ่งเข้าเลยนะ ให้เพื่อนๆดูว่ามันเดิมแค่ไหนเดิมๆแบบนี้ให้เรียวๆแบบนี้เลยนะ เพื่อนๆดูนะ ห้องเครื่องไม่ได้ล้างเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะฮะ เราจะสปาทั้งหมดสปาห้องเครื่องสปาภายในนะฮะ เพื่อนๆชอบ เพื่อนๆชอบ และเดี๋ยวพวกเราทำความสะอาดสปาทุกอย่างให้เดี๋ยวจะเหมือนใหม่ป้ายแดงเลยนะฮะและรถคันนี้นะเพื่อนๆทุกอย่างครบหมดเลยนี่กุญแจครบสองดอกเลยเห็นไหมเห็นไหม คนใช้เดิมเขาดูแลรักษานะเก็บทุกอย่างครบหมดนะคู่มือ book service นะครับคู่มือ book service อะไรคู่มือใช้รถคู่มือผู้ใช้ book service นะครับซองหนังเดิมนะครับจากนิสสันเลยนะครับตอนออกนิสสันมาเลยนะครับและก็นี่ทุกครั้งเลยฮะซื้อบ้านต้องดูโฉนดนะฮะซื้อรถต้องดูเล่มทะเบียนสีฟ้าตัวจริงแบบนี้นะครับเล่มทะเบียนนะครับโอนได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกครั้งเลยนะฮะเคจะออกใบรับประกันการันตีว่ารถเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกอไม้เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนสีไฟไหม้ย้อมแมวนะครับโอนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับโอนได้เพราะเราปีเล่มทะเบียนนี่นะเพื่อนๆนะนะครับผ่อนสี่ปีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับผ่อนห้าปีอยู่ที่ หมื่นหนึ่งพัน นะฮะ ผ่อนหกปีอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย ครับผ่อนเจ็ดปีอยู่ เก้าพันหนึ่งร้อย นะครับ เคฝากไว้ด้วยแล้วกันแล้วเดี๋ยววันนี้เคไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดี